สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เป็นเย็นวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะบอกได้เลยว่าทีเด็ดห้ามพลาด ทีเด็ดของแท้นะคะ เซียนส่องไปได้เลขลับกองสลากมาว่าซั่น เพิ่นว่าเป็นเลขลับกองสลากว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ ฟันบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะคะ งวดเมื่อกี้เข้าไปที่บน 43 ตรงๆ ว่าซั่น งวดนี้เซียนส่องได้มาแล้ว พร้อมที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแล้ว ตัวเลขก็น้อยนิดนิดเดียวหนึ่ง น่าสนใจมากๆ นะคะ จั่งใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ ไผเข้ามาแล้ว อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องฝาก FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ ช่วยกดแชร์นะคะ ฝากแชร์ออกไปเยอะๆ กดไลค์กดแชร์ก่อน ถ้าคลิปนี้ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์นะ เซียนส่องบอกได้เลยว่า ถ้าเซียนส่องเว้าตัวเลขหรือว่าโชว์ตัวเลขให้เบิ่ง คุณพ่อคุณแม่บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นก็ได้ เพราะว่าเซียนส่องท่องมนต์ใส่แล้วคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เว้าเล่นนะคะ เว้าหยอกซื่อๆ นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ซ่อยกันกดไลค์กดแชร์ซื่อๆ ดอกนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าการมีไลค์มีแชร์ คุณพ่อคุณแม่ได้กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขชุดนี้มาเข้าอีกเดินอีกนะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่แชร์ไปหลายๆ นะคะ ก็ถือว่าเป็นการบอกบุญนะคะ ให้ทุกท่านทุกคน คนอื่นๆ นะคะ ที่เพิ่นอาจจะผ่านมาเห็นนะคะ อาจจะไปเห็นที่คุณพ่อคุณแม่แชร์นะคะ อาจจะไปหยิบไปจับแล้วได้โชคได้หมานนะคะ เป็นการได้บุญไปอีกทอดหนึ่งประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ แนวทางนี้นะคะเซียนส่องได้มาหมาดๆ เลยนะคะ ที่แรกว่าคลิปนี้ว่าสิเว้าแนวทางความฝันพ่อเถียงนานะคะ ก็เลยไปเห็นไปได้อันนี้มาพอดี ก็เลยคิดว่า เอ้ย ต้องฟ้าวแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันน่าสิสำคัญ น่าสิแบบเด็ดมากกว่านะคะ ก็เลยย้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปเลือกไปหยิบบ่ทันจั่งซี้นะ ก็เลยขอนำเสนอแนวทางนี้ก่อนนะคะ นี่เซียนส่องไปได้มา อันนี้คืองวดก่อนนะคะ เพิ่นให้มาจั่งซี้ล่ะ คุณพ่อคุณแม่ บอกว่าเป็นเลขลับกองสลากว่าซั่น เพิ่นสิให้เลขสองตัวบนมานะคะ แล้วก็จับเป็นสามตัวมาให้หนึ่งหาง ก็คือสองตัวบนหนึ่งหาง แล้วก็สามตัวบนหนึ่งหาง แล้วก็สองตัวล่างหนึ่งหาง งวดเมื่อกี้นะคะ สองตัวบน 43 ว่าซั่น แล้วก็จับเป็นสามตัวก็คือ 473 มาให้ เลขล่างให้มาคือ59 บัดนี้มันไปเข้าสองตัว เลขจับคู่ที่เพิ่นจับไว้เห็นไหม 43 เห็นไหม เข้าตรงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเฮามาตัดเล่นในเลข 3 ตัวก็คือกะเข้าคือเก่า เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งเลข 3 ตัวบนที่เพิ่นให้มาแล้ว อย่าลืมนะคะ ตัดให้มันเป็นเลขจับคู่พร้อมนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่ให้มาเนี่ย เพิ่นสิตัดมาให้แค่ตัวเดียว สิตัดจากเลข 3 ตัวมาให้แค่คู่เดียว งงบ่ ถ้างงเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกัน แต่ว่าเลขล่างเพิ่นให้มาคู่เดียวคือเก่านะคะ โอเค เมื่อกี้นี่เซียนส่องได้ลงไปสำหรับเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะคะ จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาใส่กันเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นตาคือทรงคือบอนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะ บทสัมภาษณ์เนาะของเซียนเล็กอุบลนะคะ เซียนเล็กอุบลปล่อยมาแล้วสำหรับเลข 3 ตัวตรงๆนะคะ ลองไปพิจารณาดูว่ามีคู่ไหนมาตรงกันกับชุดนี้ไหมนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักคู่ใด คู่ใดเป็นตาคือ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เซียนส่องสัมภาษณ์เซียนเล็กให้แล้ว เพิ่นปล่อยมาแล้วนะคะ สำหรับชุดเต็มนะคะ มี 3 ตัวบน แล้วก็จับคู่ 2 ตัวล่างมาให้นะคะ เน้นให้พร้อมนะคะ ต่องวดแบบนี้เน้นให้เลย แล้วก็ไปถาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นจะมาย้ำตัวใดอีกเป็นพิเศษแค่นั้นเองนะคะ สำหรับเซียนเล็กอุบลเนาะ แนวทางนี้นะคะ เซียนส่องจะเขียนตัวเลขว่า เขียนชื่อนะคะ เขียนว่าเลขลับกองสลากแล้วกันนะคะ เพิ่นเขียนมาแบบนี้เนาะ กะเขียนตามนี้แล้วกันนะคะ เลขลับกองสลาก เซียนส่องเพิ่งนำเสนอแนวทางนี้เป็นงวดแรกนะคะ ต้องขอแจ้งก่อนนะคะ แต่ว่างวดเมื่อกี้นะคะ หนูเห็นมาแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ได้สนใจหั้นนะ คิดว่า จังใดนอสิจอบเบิ่งก่อนว่าซั่น งวดบังเอิญว่างวดเมื่อกี้เข้าบะแหนะ คุณพ่อคุณแม่ บัดนี้งวดนี้ก็เลยเห็นแล้วกะ ถ้าสิจอบเบิ่งให้มันฮอด 3 งวดก่อนนี่ โอ้ย ย้านคุณพ่อคุณแม่ซ้ากว่าบ้านกว่าเมืองเขาจั่งซี้แหม ย้านแบบว่า FC แฟนช่องบุญนำโชค โอ้ย ผู้นั้นเพิ่นก็เห็นแล้ว ช่องนี้เพิ่นก็เห็นแล้ว เป็นหยังแฟนช่องบุญนำโชคคือบ่เห็นนำหมู่หยังซี้นะ แล้วก็บังเอิญว่าตัวเลขมันน้อย มันน่าสนใจ ถ้าเกิดว่าเอามานำเสนอจั่งซี้ ถ้ามี FC มัก FC ชอบนะคะ เอาไปหยิบไปจับ ถ้ามันมา มันเข้าอีก ถ้ามันแม่น มันเดินอีกกะสิได้โชคได้หมานกันโลดเนาะ คุณพ่อคุณแม่บ่ต้องถ่าเวลาดอก ใกล้ปีใหม่แล้วนี่ งวดนี้ 16 ธันวา ถือว่าเป็นงวดตัดสินแล้วนะคะ ก็คือสิต้องหาเงินเที่ยวปีใหม่กันแล้วเนาะ ลองเบิ่งเนาะ ธ.ค. 67 นะคะ สำหรับ 3 ตัวบนอยู่ไสล่ะ <laughs> ไปเสี่ยงเจ้าของไว้ไสละบาดนี้งวดนี้16 16เซียนส่อง 16 ธันวา 16 ธันวานะคะ ห่วยห่วยเสี่ยงอีหลีเสี่ยงเจ้าของแล้วบาดที่นี่ โอเค 16 ธันวา 3 ตัวบนนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ได้มากก็คือ 756 ค่ะ บัดนี้เพิ่นจับเป็น2ตัวบนให้ก็คือจับไปที่56เด้อคุณพ่อคุณแม่ คือเฮาสิจับโลดเหรอให้เซียนส่องเขียนเลยดีบ่โอ้ยมันสิผิดเพี้ยนจากตัวเลขที่เพิ่นให้มาอ่ะเดี๋ยวเซียนส่องจะเว้าให้ฟังอธิบายแล้วกันเนาะสิบ่เขียนลงในกระดาษแล้วกันนะคะ แต่ย้ำว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมตัด3ตัวนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ เพราะว่ามันมักจะมาใน2ตัวบนนะคะ อาจจะสลับไปสลับมานะคะหลักเพิ่นอาจจะบ่ถือแต่ว่าถ้าเฮาตัดเป็นเลขจับคู่อาจไปหยิบไปจับอาจจะได้2ตัวบนได้เนาะ บาดนี้เลขล่างนะคะ อันนี้บนเนาะ ล่างงวดนี้นะคะเพิ่นฟันไปที่92ว่าซั่น เป็นตะคือบ่คุณพ่อคุณแม่ว่าจังใดดีเฮา ส่งเป็นตะหยิบตะจับบ่นะคะ แต่ว่าคิดว่าสิถืกใจ FC หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ ลองเอาไปพิจารณาเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ 3 ตัวบนฟันเม็ดเดียวมาที่ 756 นะคะ แล้วก็เพิ่นจับเป็นเลขจับคู่บนมาให้แค่หางเดียวก็คือจับมา56นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะ ฟันเม็ดเดียวไปที่เลข 92 ค่ะ ลองดูเนาะหาโศกหาหมันตัวเลขกันหน่อยนะสนใจดีอยู่นะคะ นี่ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เป็นจังใดเป็นตาคือบอเป็นตามาบอนะคะ คุณพ่อคุณแม่มักตัวใด อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะย้ำอีกเทื่อก่อนนะคะนี่ 756 นะคะ อย่าลืมตัดเลนนะคะ เพิ่นจับมาให้แล้ว56เนี่ยแต่ว่าอย่าลืม 75 แล้วก็ 76 นะคะ อย่าลืม 2 ตัวนี้นะคะ กันเพื่อกันพลาดเนาะ แล้วก็ล่างนี่ฟันมาเม็ดเดียวอยู่แล้วก็คือ 92 นะคะ โอเคแคปหน้าจอได้เลยค่ะ จังใดผู้ใดเสี่ยงฝันแม่นๆ ก็ลองไปเสี่ยงเบิงคุณพ่อคุณแม่นะคะ หาฝันดีเลขใดคู่ใด ฝากคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่ <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ เอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ ยังไงก็ขอฝากนะคะ สิ่งดีๆ อีกหนึ่งอย่างนะคะนำเสนอสิ่งดีๆ ในส่วนตัวเลขแล้วกะขอฝากนะคะ สิ่งดีๆ ในส่วนความสวยความงามนำแน่สำหรับครีมตัวนี้นะคะ ซอยเรื่องอย่างแน่นะคะ ผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะ เป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะ หนาเหี่ยวหนาแห้งหนาบ่มีความชุ่มชื่นหนาเบิ่งแก่กว่าวัยนะคะหนาแบบบ่เปล่งปลั่งบ่มีออร่า ลองเอาตัวนี้ไปใส่เบิงนะคะ ใช้ง่ายมากๆ ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะ สามารถใช้ร่วมกับตัวอื่นได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ใส่ครีมตัวใดอยู่นะคะยามมื้อเว็นใส่หยังอยู่บ่ต้องหยุดพักหน้า ก็คือใส่ร่วมกับเขาได้ แต่ขอแค่ตอนก่อนนอนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วโบกตัวนี้เข้าไปเยอะๆค่ะ ใส่ติดต่อกันสองกระปุกขึ้นไป สัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าอยากเพิ่มความมั่นใจ บ่ได้คิดไปเองแม่นบ่ หน้าเฮาขาวขึ้นฝ้าจางลงแท้ๆ เพราะว่ามีผู้มาถาม มีหมู่มาถาม หมู่ทักหมู่ท้วงนะคะ ใส่เลยสี่กระปุกเอาไปเลยค่ะ ไปใส่สี่กระปุกเลย ผู้ใดใส่ครั้งแรกเซียนส่องอยากให้โบกแน่ๆแน่นะคะ เป็นการมาร์กบำรุงไปในตัวนะคะ จะเห็นผลไวนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นลองเพิ่นเห็นผลมานักต่อนักแล้ว วังหันสองสาย วังหันนี่ก็โทรมานะคะ บอกว่าหมู่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ให้เบอร์มา เห็นเขาหน้าขาว ก็เลยไปขอ ก็เลยไปถามนะคะ ว่าใส่ครีมอิหยัง เพิ่นเลยบอกว่าเอาเบอร์นี่ไปโทรถามเพิ่นเด้อว่าซั่น ใส่ดีดี ข้อยหน้าขาวย้อนอันนี้ละว่าซั่น เจ้าลองไปถามเองเลยว่าเพิ่นขายจั่งใด แต่ว่าที่จริงข้อยก็ฮู้อยู่ แต่อยากให้เจ้าไปคุยเองว่าซั่น เอาเบอร์มาฮอดบ่รู้จักเซียนส่องคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าหมู่บอกมาว่ามันใช้ดีว่าซั่น ก็เลยสิลองสั่ง เดี๋ยวสิให้ลูก ให้หลานแอดไลน์มามื้อแลงนี่เด้อว่าซั่น สั่งแท้ๆ ต้องลองตั๋วจั่งสิฮู้ตั๋ว นี่ล่ะ ครีมตัวนี้ล่ะ กระปุกน้อยๆนี่ล่ะ ซอยเฮาได้ คุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องที่เซียนส่องว่าไปเมื่อกี้เนาะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ อยากให้เอาไปลองใส่ สิได้สวย สิได้งามไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคนะคะ แนวทางตัวเลขก็ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความสวยความงามก็ฝากไว้แล้ว จั่งใดคลิปนี้จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวคลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางของไผ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำแน่นะคะ สำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ